ครับขณะนี้เวลา 14:08 น.นะครับ 14:08 น.สวัสดี ญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงบ่ายนะครับ ซึ่ง ในระยะทางในสัญญาณไม่มีนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ ครับตอนนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับ ท่านได้จาริกธุดงค์นะครับ มาถึง หน่วยบริการประชาชนนะครับสภ.นาน้อยนะครับ
สาธุสาธุ
อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะครับ
สาธุสาธุ
ครับขณะนี้ก็เวลา 12 นาฬิกากว่าแล้วนะครับ นี่สภ.นาน้อย ครับ
สาธุสาธุเงยหน้าเลยคุณแม่เงยหน้า
มาถึงบริเวณหน้าสภ.นาน้อยนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน
มองหลวงตาเลยครับตัวเล็กครับ
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับเนาะในช่วงบ่ายนะครับเนาะ ในช่วงที่เส้นทางที่หลวงตาท่านธุดงค์นะครับก็เป็นป่าเป็นภูเขาเส้นทางคดเคี้ยวนะครับซึ่งสัญญาณ ทั้ง True Move แล้วก็ AIS นะครับสัญญาณจะไม่มีเลย นะครับ เส้นทางจะมีแต่ป่ามีแต่ภูเขานะครับ ครับ 14:12 น.แล้วนะครับตอนนี้ ซึ่งเหลือระยะ ทาง นะครับอีก6 กิโลนะครับ ก็จะถึงจุดหมายนะครับ โรงเรียนนาน้อย5 กิโลนะครับ ดูจากป้ายนะครับเนาะ โรงเรียนนาน้อยนะครับหลวงตาพระ จำวัด วันนี้นะครับที่โรงเรียนนาน้อย นะครับนี่เหลืออยู่5 กิโลนะครับ ซึ่งเหลืออยู่5 กิโล
รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับหลวงตาครับ
ท่านผู้ว่านะครับ
รองครับ
รอง
พอดีกลับจากงานศพครับหลวงตาครับ
ท่านรองผู้ว่า
ท่านรองผู้ว่า
ครับมาแต่งานศพครับหลวงตาครับ
รองผู้ว่าจังหวัดน่านครับ
กำลังจะกลับครับ
ท่านรองเทวดี
รองผู้ว่า
ท่านรองผู้ว่าดี
ยังเงาถ่ายไป
ครับ
ท่านรองผู้ว่าน่านนะครับ หลวงตาเมตตาให้ถ่ายภาพด้วย
1 2 1 2ครับผม
ครับผม
โรงเรียนนาน้อย
โรงเรียนนาน้อยครับหลวงตา
ครับผมครับ
วันนี้เดิน
ทางท่านนายอำเภอนาน้อยแล้วก็ครับวันพรุ่งนี้ท่านนายอำเภอนาหมื่นก็ทราบหลวงตาจะมา ครับ ครับผมครับครับ ครับ
<laughs> สาธุสาธุครับผม รองนายอำเภอนาน้อยนะครับท่านมาจากงานศพ เจอหลวงตาท่านก็รีบจอดรถนะครับ มากราบไหว้ขอพรหลวงตา ซึ่งหลวงตาก็เมตตานะครับ ให้ ถ่ายภาพ บ้านขั้วก้อมนะครับ ตำบลศรีสะเกษอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะครับ จุดนี้ลมพัดแรงนะครับ
หากิโลขึ้น หลักกิโล
หาไปเรื่อยๆเลย
ผ่านมา5 กิโลมาตรงนี้หลักก็ยังเหลือ5 กิโลอยู่เหมือนเดิม
จากโลกก็สร้างความตัวเขาไปเห็นมันแล้ว คันก็ได้เห็นก็ใจจดใจจ่อไว้ถึงก็เนาะ ถึงไปเนาะ
ครับนี่ก็มีญาติธรรม ที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตา ตามเส้นทางนะครับ ก็จะมีเรื่อยๆนะครับ มีช่วงๆเป็นช่วงๆนะครับ
ยกถวายหลวงตาเลยกระเป๋าเงินออกนะครับ
เงินวางก่อนนะครับ
วางไว้ โทรศัพท์ก็วางด้วย นะครับ
อะไร
ตามไปรับสั่งเด้อ
ยังมียุ่งเหรอ
ขับรถ
ขับรถบ่อ๋อ
เป็นเมื่อยหมดเลย
ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ เหลืออีก 5 กิโลนะครับ ก็จะถึงโรงเรียนนาน้อย อำเภอนาน้อยนะครับ จังหวัดน่านนะครับหลวงตาพักจำวัดที่นั่นนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งใหม่นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับ ตั้มดั้มซิ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ